สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงป้าพากินครับมื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนู อ่าแปะซะครับแปะซะปลาช่อนครับ หลังจากที่เราครับได้ไป จับปลามาครับ ช่วงเทศกาลเมื่อกี้ครับเอ่อได้ไปลงหนองสามาครับ ได้ปลาคอมาครับหรือว่าปลาช่อนนั่นเองครับ ซอยกันจับกับพี่กับน้องครับก็ได้มา จำนวนหนึ่งเอาจะเป็นแกงส้มครับ แกงส้มแป๊ะซะ นี่ทำการทอดปลาครับ ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ อืม เอาทอดด้วยเตาถ่านครับ อุณหภูมิครับพอดี
นี่มันไม่ได้ไอ้นี่ใส่ตู้เย็นเลย
แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อน แม่นบ่
ปลาช่อนทอด
ปลาช่อนทอด ปลาเดินทางไกลครับพี่น้องครับ มาฮอดก็ต้องจัดการเลย ที่ได้ปลามานี่ครับต้องขอบคุณทีมงานสอกินเกลี้ยงนะครับ ที่ทำการหื้อหนอง แล้วก็ทำการตึกแหครับ จึงได้มา
ใส่ค่ะ ที่แบ่งมาจากตัวนึงเมื่อกี้
นี่ครับปลา
เอามาตำ
ปลาแบ่งมาครับปลามาเฮ็ด
ทอดด้วย ตำใส่พริกแกงด้วย
ส่วนหนึ่งไว้ทอดครับอันนี้ไว้ตำครับใส่พริกแกง
มันจะได้เข้มข้น
น้ำจะได้ข้นครับพี่น้อง ทางขุนเราก็ทอดอยู่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เนี่ยครับ ก็ปล่อยให้มันทอดไปเรื่อยๆ ให้มันกรอบครับผม อีกตัวหนึ่งเราก็เอาไปตำใส่พริกแกง เนี่ยครับ ปลาก็ถือว่าโอ้โหตัวใหญ่ต้องขอบคุณอีกครั้งครับทีมงานสอกินเกลี้ยงครับ ซอยพากันหื้อหนอง ตึกปลา
แข่งกับผัวเขาไม่ได้ไป
เป็นปลาธรรมชาติจ้า ปลาคอใหญ่
ตำพริกแกงกับปลาให้เข้ากัน
เป็นพริกแกงส้มแม่นบ่
พริกแกง แกงส้ม
พริกแกงส้มนะครับแกงส้มนะ ตำใส่กับเนื้อปลาที่เราต้มไว้แล้ว เก็บก้างออกเด้อครับพี่น้องมันจะคาคอ หลังจากก็ทอดปลาเรียบร้อยครับพี่น้องเราก็เอาน้ำ น้ำเปล่าครับใส่หม้อขึ้นมาตั้งนะครับ เพื่อจะต้ม พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ พริกแกงกับ เนื้อปลาที่เราโขลกใส่กันไว้ตำใส่กันไว้นะครับ กับนี่ พุงปลา เรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเราจึงเอาลง นี่ รอติดตามตอนต่อไปครับ พี่น้องหลังจาก เอ้ยน้ำเดือดแล้วครับ เราก็ใส่ นี่
ตัวนี้เรียกจะลงคลิปไป
พริก พริกแกงที่เราตำ
เผาปลา
ใส่กับ เนื้อปลาครับใส่ลงไป
รอเดือดค่อยมาปรุงกัน
ถามเรียวครับจึงมาปรุงพี่น้อง
ให้มันนัวก่อน
เทปูนเสาปูนดีๆเลยเดี๋ยวพังกำแพงกำเนิดพังหมด
นี่น้ำปลา
เอาไปดูด้วย
กำลังหอมครับพี่น้องครับกำลังหอมเลย นี่
น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง
เค็มอย่าพึ่งนะจ๊ะเพราะว่าบางที พริกแกงส้มซื้อมาจากตลาดเนาะเขาใส่เกลือมาอยู่แล้ว
เขาปรุง
เค็มเค็มค่อยเติมเอา
ปรุงตะหวานไปก่อน
เน้นหวานไปก่อน บางบ้านเขาก็ไม่ใส่ปลาร้าเด้อเดี๋ยวบ้านนี้ใส่ปลาร้านิดนึงบ้านนี้เขาชอบความนัว ปลาร้าก่อน อืม
ปลาร้า
บ้านนี้ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เพื่อความนัว
หวานหวานนัวๆครับพี่น้อง
ทำแบบบ้านๆด้วยพี่น้อง
หวานหวานสมๆนัวๆเนาะเนาะ แล้วก็ตามด้วย
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
อย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าไม่รู้มันจะเปรี้ยวไหมอันนี้เรารู้รสมะขามบ้านเจ้าของแล้วเราใส่แค่สามช้อนก่อน ถ้าเปรี้ยวไม่พอเราค่อยมาเติมแบบนี้
เพิ่มความเข้มข้นครับพี่น้อง
รอมันเดือดอีกสักหน่อยใส่พุงปลา เนื้อปลาเข้มข้น
ให้ปลาไม่แตกขยายส่งมันแตก ดีใช่ที่หลัง
ครับหลังจากนี่ละเดือดแล้วเราก็ใส่พุงปลาเข้าไป หัวปลา
คนเร็วดิข้าว
อือหือ
อย่าคนเด้อพี่น้องมันจะคาว
ห้ามคนครับ
ปล่อยมันเดือดอีกรอบ
ห้ามคนครับ ให้มันเดือดเองมัน เพื่อจะได้ไม่คาว นะจ๊ะ นี่ครับหลังจากที่ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักครับ นี่
ใส่ผักที่สุกยากก่อนเด้อพี่น้องไอ้ผักที่มันเปื่อยง่ายนะเอาไว้ที่หลัง อันนี้ผักเอาตามมีตามเกิดจากปกติบางคนก็ใส่กระเฉดบ้านเราเอาสะดวกที่มีในตู้เย็น
กระเฉดบ่มีครับบ่มีเราก็บ่ใส่
นี่เราเอาที่เรามี
ใส่หัวไชเท้าเข้าไป
นี่ข้าวโพดหลังบ้าน
ใส่ ข้าวโพดหน่อยครับหำข้าวโพด เต็มหม้ออาญะเลยพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือ
ดอกผักกาด
ดอกผักกาดครับ ครับสิเต็มหม้อแล้วบัดนี้ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
โอเค
จากตอนแรกน้ำบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้เต็มหม้อแล้วครับ
พอผักเปื่อยหมดแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่ขั้นตอนสุดท้าย รอมันเดือดอีกสักหน่อยแล้วค่อยขึ้นมาราดกับปลาที่เราทอดไว้ ถือว่าเป็นอันเสร็จ รอเดือดอีกรอบ
แล้วล่ะครับพี่น้อง ต่อไปคือการตักเสิร์ฟครับ
โอ้ไข่ปลา อืม พอแล้วสองที่นั่ง
นี่ครับพี่น้อง อื้อหือ แกงส้มแป๊ะซะ แกงส้มปลาช่อนครับ ร้อนๆเลย
วิถีบ้านๆจ้ะ
รับรองว่าแซ่บครับ โดนใจครับ สามารถเฮ็ดกินได้ที่บ้าน อืม กินครับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง มาครับ ชิมเบิ่ง เจ้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ